เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นปัญญาจากพระเจ้าและอันไหนเราจินตนาการขึ้นมาเองไม่ได้มาจากพระเจ้าถ้าเราพบปัญญาจากพระเจ้าพอเรามองเหตุการณ์ต่างๆสถานการณ์ต่างๆเราก็จะเห็นความล้ำลึกฝ่ายวิญญาณความจริงในฝ่ายวิญญาณแล้ววิธีแยกระหว่างอันนี้มาจากพระเจ้าหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้มาจากพระเจ้าคือในโลกนี้เนี่ยจริงๆแบ่งง่ายๆเป็นสองค่ายนะค่ายขาวกับค่ายดำนะก็คือว่าอันที่มาจากพระเจ้าเนี่ยจะสีขาวนะจะเป็นแบบชอบธรรม แล้วก็ถ้ามาจากตัวเองซึ่งตัวเองเนี่ยธรรมชาติของมนุษย์คือธรรมชาติบาปดังนั้นจะออกมาเป็นแบบดำๆหรือถ้ามาจากศัตรูมาจากมารซาตานที่มาใส่ความคิดเราก็จะออกมาดำๆเทาๆทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้สิ่งที่เรารับรู้เนี่ยหรือเราได้รับความเข้าใจเนี่ยเป็นมาจากพระเจ้าใช่หรือไม่ในพระคัมภีร์บอกว่าเรารู้จักต้นไม้ได้ด้วยผลของมันดังนั้นวิธีรู้ว่าไอ้ต้นนี้เนี่ยเป็นต้นอะไรเราก็สังเกตจากผลของมันในยากอบบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดและสิบแปดเฉลยข้อนี้เอาไว้เฉลยคำตอบนี้เอาไว้อย่างชัดเจนบอกว่าปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรกแล้วจึงมีความสงบสุขการผ่อนหนักผ่อนเบาการยอมรับฟังการเต็มล้นด้วยความเมตตาผลดีต่างๆการไม่ลำเอียงไม่น่าสื่อใจคดแล้วก็หว่านอย่างสันติแล้วก็เก็บเกี่ยวผลแห่งความชอบธรรมหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็ลองไปเปิดดูในยากอบบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างสรุปง่ายๆก็คือว่าผลที่มาจากพระเจ้าเนี่ยมันจะส่งผลสอดคล้องกับผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความดีความปราณีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมและการรู้จักบังคับตนไอ้พวกนี้มันจะสอดคล้องกันดังนั้นสิ่งที่มาจากพระเจ้าจะทำให้เราปรารถนาแล้วก็เลือกตัดสินใจไปในทิศทางทิศทางพระเจ้าพระเจ้าฮะก็คือทิศทางในยากอบบทที่สามข้อที่สิบเจ็ด สิบแปดหรือว่าทิศทางในกาลาเทียบทห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสามคือทิศทางในฝ่ายวิญญาณทิศทางที่เป็นทางแห่งความชอบธรรมเป็นทางที่ทำแล้วมีสันติสุขไม่ใช่เป็นทางที่น่าซื่อใจคดหรือว่าเป็นทางที่โอ้อวดตัวเนี่ยไม่ใช่เป็นอย่างนั้นดังนั้นวิธีตรวจสอบก็คือว่าไอ้ความคิดแบบนั้นเนี่ยทำให้เราเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณและเจริญขึ้นในทางของพระเจ้าหรือไม่ถ้าใช่เนี่ยเป็นมาจากพระเจ้าแม้นบางทีเราคิดไปเองแต่การคิดไปเองของเราก็อยู่ภายใต้การควบคุมของพระเจ้าดังนั้นจึงสรุปได้ว่าถ้ามันไม่ดำแสดงว่ามันขาวถ้ามันไม่ขาวก็แสดงว่ามันดำเรารู้จักต้นไม้ด้วยผลของมันดังนั้นวิธีแยกระหว่างปัญญาที่มาจากพระเจ้าและปัญญาที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าก็คือผลที่เกิดขึ้นว่าเป็นผลที่สอดคล้องกับผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือไม่